Good morning นะคะ วันนี้เราจะมาลุย ไร่กันนะคะ มาดูผลผลิตของเรานะคะ ไร่ klinkhajorn หอมไกลนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้โห เท่าที่เห็นนะคะ ดูสิคะ ถั่วพูค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ฝักนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บได้แล้วค่ะ ถ้าเราเก็บแก่กว่านี้มันก็ยำอะไรมันก็ไม่อร่อยนะคะ มันแข็งนะคะ เราต้องเอาตั้งแต่ ยังไม่แก่นะคะ มันจะกรอบๆนะคะ ส่วนมากยังเป็นฝักเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยโตนะคะ ก็อันนี้ค่ะ อันนี้เก็บได้แล้ว นี่เพี้ยลงนิดหน่อยค่ะ แต่พอไปแช่น้ำเพี้ยมันก็จะออกไปค่ะ ไม่ต้องไปถูมันเลยนะคะ แค่เอาไปแช่น้ำเพี้ยมันก็หนีแล้วค่ะ ก็มีมะระนะคะ เนี่ยใหญ่ละ มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ มันก็ ไม่ มันจะมีแมงด้วยเห็นไหมเพราะเราไม่ได้นี่มัน ว่าเก็บไปเลยดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้กิน เดี๋ยวแมงจะกินหมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บมะระก่อนนะคะ มันเหนียวค่ะ ได้แล้วมะระของเรานะคะ เป็นไงล่ะฝีมือเรา ถึงมันจะมีแมงนิดๆหน่อยๆแต่มันก็กินได้นะคะ เราต้องกินก่อนที่แมงจะกินหมดนะคะ เนี่ยแหละค่ะธรรมชาติปลอดสารพิษแน่นอน ก็ ดูถั่วพูตรงนี้นะคะ เก็บได้แล้ว แล้ว ก็จะมีข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ มันก็ยังเล็กๆอยู่ค่ะ มันยังไม่ค่อยโตนะคะ เราเว้นไว้ก่อนนะคะ มีพริกชี้ฟ้าด้วยเห็นไหม แหม เก่งจังเลย ไม่มีใครชมตัวเองได้ค่ะ นี่ก็ต้นนี้ก็พริกชี้ฟ้าทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้เป็นพริกอ่อน เฮ้ย อันเนี้ยมะเขือม่วง ได้มะเขือม่วงอีกต้นนึงนะคะ มันเป็นมะเขือเขียวมะเขือเปราะอะ ถ้าดอกสีม่วงมันจะเป็นพันธุ์อร่อยอะค่ะ พันธุ์ดีมีได้ถั่วฝักยาวอีกแล้วนะคะหนึ่งยอด หนึ่งเส้น นี่ดูกะเพราเราสิโตแล้วเห็นไหม ต้นเล็กๆที่เอามาปลูกอ่ะ เนี่ยขจรเนี่ยนะ ใบบัวบก แตกกันใหญ่เลยนะคะนะ มะเขือขาวเห็นไหม เก็บได้อีกแล้ว โอ้ย ชีวิตนี้ ไม่มีอดค่ะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่นะคะ ลูกบนก็กำลังจะโตแล้วนะคะ ซอมๆดูตัวนี้มีอะไรบ้างไหมคะ ต้นนี้ไม่ค่อยงามนะคะอันนี้เป็นมะเขือพวงนะคะกำลังจะออก นะคะเห็นไหมคะเป็น ดอกเนี่ยค่ะดอก ป๊าดใบเตยเราก็มีนะคะ ตัวนี้ ไปดูข้างในนะคะเห็นไหมคะ ถั่วพูนะคะ เป็นฝักน้อยๆอ่ะ ใบชะพูเราก็มีเห็นไหมนี่ต้นชะพู เอาไปกินกับพวกอะไรอะยำอะยำเมี่ยงคำอะไรพวกเนี้ย ก็กินได้ ทำให้ อะไรโอ้โห โหมันแก่มากแล้วค่ะอันเนี้ย ถั่วพูเขียวอือเลยอย่างเงี้ยกินไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้เหรอเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะอย่างเดียวค่ะ ก็มาหาดูตรงนี้นะคะ ก็ โอ้ยนี่ดอกฟักทองน่ารักไหม ตรงนี้มะเขือขาวนะคะมันยังไม่โตค่ะยังเก็บไม่ได้ ลูกยังน้อยๆอยู่ ฟักทองนะคะ ใบหม่อนเราก็มีไหม โอ้ยแดดร้อนจัง เดินไปหาดูอีก นี่นะคะ มะละกอของเรานะคะ ต้นนิดเดียวนะคะ ครึ่งเอวค่ะ ออกดอกแล้วนะคะเห็นไหมคะ ออกดอก3ต้นเลยนะคะเนี่ย นี่ต้นหนึ่งที่ออกดอก เนี่ย แล้วก็ต้นทางนู้นก็ออกดอกนะคะ ต้นใหญ่ นี่ยอดถั่วพู น่ารักเนาะสวยใช่ ไม่รู้สิ ชอบอะรู้แต่ว่ามันสวยดียอด ผักยอด อะไรอย่างเงี้ย มันดูน่ารักดีนะเดี๋ยวมันออก ช่างงดงามอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ นี่ เนี่ยเห็นปะ อันนั้นก็โดนหนอนกิน เนี่ยนี่เริ่มเดี๋ยวก็จะเก็บได้ละ เนี่ย สวยดีเนาะ ไอ ผักสดๆจากไร่นะคะ อันนี้แก่ละเขียวอือเลยเก็บไม่ได้ละ ก็ มีข้างล่าง อันนั้นฝักไม่สวยไม่ต้องเก็บ นี่สองฝักนี้ แล้วของเราอ่ะก็มีมะละกอตรงนี้อีกนะคะ ของตอนนี้เนี่ยมาปลูกนะต้นแบบ ต้นเล็กมากอ่ะ ต้นแบบเตี้ยๆเท่านี้ ตอนนี้มาปลูกที่แรกนะคะ ฟ้าโตๆเนี่ยดูสิต้นใหญ่มาก สองต้นเลยนะคะเนี่ย ต้นนู้นนี่โอ้จะกินกันหวัดไหวไหมเนี่ย มีพริกด้วยนะคะพริกชี้ฟ้านะคะ ต้นนิดเดียวนะคะ ได้ออกลูกแล้วอ่ะ อันนี้ด้วย ต้นนิดเดียวอ่ะออกลูกแล้วอ่ะดูสิ ใครจะเชื่อ เราอันนี้อ่ะเราเพาะเองนะ ซื้อพริกชี้ฟ้าจากตลาดอ่ะมาทำกินกับข้าวกินอะไรเงี้ยเราก็หว่านเพาะไปในกระบะนะคะแล้วมันก็ แตกยอดออกมา ส่วนเนี้ยมันขึ้นเองนะคะเนี่ย อันนี้เป็นพริกขี้หนูอะค่ะ เนี่ยสูงมาก สูงมากนะคะสูงเท่า คนถ่ายเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็พริกชี้ฟ้าแต่ต้นนี้มันไม่ออกดอก นี่ออกดอกหน่อยๆละพริกชี้ฟ้านะคะ ก็อันนี้มะเขือ จากต้นเล็กๆนะคะ ต้นใหญ่มาก นี่ตะไคร้นะคะมาปลูกเองนะคะซื้อมา5 บาทก็มา ทิ่มไว้3 หัวค่ะมันก็แตกแล้ว ก็แตกเริ่มขยายขยายแล้วเอานั่นเห็นไหม เนี่ย ขยายออกมาแล้วนะคะมีต้นเล็กออกมาแล้วนะคะ ข้างๆอะค่ะเห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราแหวกให้ดูนะ เนี่ย ก็มี ข้างๆแตกออกมาอีก2 กอ จากกอเดียวนะคะ โอ้จะแตกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็มะเขือ โอ้ย โอ้ยปาดข้างหน้ามะเขือเห็นไหมคะ นี่ โอ้โห นี่ พริก นี่ก็มะละกอออกอีกแล้วอ่ะ4 ต้นเลยโอ้กินไม่ทันแน่เลยอ่ะมะละกออ่ะ เยอะมาก ไม่ได้ทำอะไรมันมากมายหรอกว่ะก็เอามาปลูกทิ้งๆเดี๋ยวมันก็แตกมันก็โตเองเราก็แค่มาถอนหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ย15 15นะคะใส่วานไว้ร่องหว่านปุ๋ยร่องกลางอะค่ะเวลาฝนมันตกมันก็จะไหลลงแปลงผักเอง นี่มะเขือเก็บมะเขือได้อีกแล้ว อันนี้เป็นมะเขือเปราะสีเขียวอ่ะ เนี่ย เห็นปะ มันจะกรอบอร่อยกว่าสีขาว สีขาวมันไม่ค่อยกรอบ แต่มันก็กินได้เหมือนกันแหละ นี่เรา ทิ้งไว้สักหน่อยดีกว่าลูกมันยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ลูกเยอะไปหมดเลย ไม่รู้กี่ลูกต้นหนึ่งอ่ะมันออกลูกแบบเยอะเลย มันไม่ใช่ออกลูกน้อยๆนะต้นหนึ่งอ่ะ มะเขือหนึ่งต้นอ่ะออกลูกได้ไม่รู้ เท่าไหร่เท่าไหร่เห็นไหมคะ มะเขือต้นหนึ่งอ่ะมันสามารถให้ผลผลิตได้เยอะมาก ปลูกแล้วคุ้มนะคะมะเขือแล้วมันก็ <coughs> ขอโทษค่ะไอค่ะ แล้วมันก็ อยู่ได้หลายปีด้วยนะมะเขือ อันนี้ เราต้องหมั่นนะคะมาเด็ด เนี่ย เด็ดดอกมันทิ้ง ถ้าเราไม่เด็ดดอกมันทิ้งนะต้นมันจะแก่พอต้นมันจะแก่มันก็จะตาย เราต้องหมั่นมาเด็ดอย่างเงี้ย เห็นปะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้องคอยหมั่นมาเด็ดตลอดอะค่ะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอดอกมันร่วงไปข้างล่างนะเดี๋ยวมันขึ้นอีกนะคะ มันจะทำให้มีต้นเล็กๆขึ้นมาอีกเนี่ยเราเด็ดดอกแก่ทิ้งลงไป เดี๋ยวมันต้นเล็กๆมันออกมาอีก มันก็กินกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวค่อยดูเต็มไปหมดเลยค่ะใบกะเพราไม่ต้องซื้อละ ไม่ต้องซื้อหาจากที่ไหน พริกเพิกเราก็มี ก็ ว่า เดี๋ยวเราจะเอา ผักกาด เขียวผักกาดหอม กาดขาวอะไรเงี้ย จะลองมาปลูกดู ก็จะลองมาปลูกในดินเนี่ยแหละค่ะทำแบบปลูกธรรมชาติ แบบพื้นๆบ้านๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง จะได้กินก็กินนะถ้าไม่ได้กินก็ช่างมัน เด็ดทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นมันแก่ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งโตนะคะยิ่งเด็ดยิ่งตัดมันยิ่งโตนะคะถ้าไม่เด็ดไม่ตัดมันไม่โตนะคะและตรงไหนที่ว่ามันเป็น อะไรนะใบหงิกใบงอเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ต้องทำลายมันก่อนที่มันจะลุกลามนะคะ โอเค มา ดูถั่วพูกันต่อนะคะ เห็นไหมคะ คือตอนนี้เซตนี้จะแบบยังลูกยังเล็กๆอยู่ค่ะ ก็มีอันที่ว่าแก่ๆอยู่บ้างสลับกันไปนะคะเนี่ย แสงมันเข้าอะค่ะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า อย่างเนี้ยมันแก่แล้วแต่มันแกน ก็ข้างหน้า อันนั้นก็เก็บได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ฟึบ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  แสงมันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ว้า ดูมะเขือมะเขือ มะเขือเปราะพันธุ์สีขาว เขาเรียกอะไรนะ ก็ไปหาดูใน Google แล้ว ตัวนี้เป็นใบมะระนะคะ มะระ มะระ มะระไม่ค่อยดีค่ะ ปลูกในพื้นที่นี้ มันเป็นใบอย่างเงี้ย ใบมัน แล้วมันก็เลยออกลูกแบบมาลูกเดียวเองอะ ออกลูกมาลูกสองลูกเองแล้วมันก็ ทำเหมือนว่ามันจะตายแล้วอะ แย่จัง โห ปลื้มใจกับ ถั่วพูค่ะ เยอะมากนะคะ แต่มันยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่ยังไม่ค่อยเยอะอะค่ะ ไอ้ยังไม่ค่อยโต อีก พรุ่งนี้อะเก็บได้ มองแล้วอะ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้จะมาเก็บใหม่นะคะ บ๊ายบาย